อันนี้จะเป็นต้นแคนดี้ต้นสุดท้ายของผมแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้พี่จำเป็นต้องตัดมันทิ้งจริงๆนะ คือพี่ทนไม่ไหวจริงๆที่ต้องมาเจอกับผู้ติดเชื้อแคนดี้ไวรัสเกือบจะทุกวันเลย โลกมันกลมสังคมแคนดี้ปลาช่อนจริงๆ เนี่ยแต่ถ้ามาขอผล Bone Blossom ผมไม่ว่าอะไรเลย ผมให้ทันทีเลย ไม่เข้าใจทั้งๆที่ผล Bone Blossom มันมีประโยชน์กว่า แต่ไม่ขอกันมาขอแต่แคนดี้ ฉะนั้นผมไม่เก็บมันไว้ล่ะ อยู่ไปก็เสียสุขภาพจิต เอ้า ตัด
ไม่นะ หยุดเถอะ
เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ย นี่มันเจ้าแม่แคนดี้ เฮ้ย เฮ้ย น่ารักจัด
ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไปเลย
จริงๆแล้วนะครับ ผลแคนดี้ควรจะเก็บมันเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันหาไม่ได้แล้ว มันเป็นของ rare ไปแล้ว ตัดไปก็เสียดายเนาะ ผลที่ควรตัดจริงๆคือผล Bone Blossom นะครับ เป็นผลอัปมงคลที่ไม่มีความ make sense อะไรเลย ต้นหนัง
หากมองหาไก่ปลูกผักที่ดีต้องมองมา ซี อี โอ แล้วไม่มีไก่ให้เลือกตั้งมากมาย ราคาสุดคุ้มน่าโดนใจไม่ใช่แค่ไก่ปลูกผักเท่านั้นยังมีไก่เจมเก้าเก้าวัน อยากให้มาลองดูกันที่ ซี อี โอ ไก่ตัน